มาคือโฟมากโตเดียวก็โตเดียวก็โต มาคือโฟมากโตเดียวก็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 โตมาคือโฟมากโตเดียวหาเดียวโหโตโซโซผู้สาวเสื้อขาวแล้วก็ไปจ้าโกมาลอโอโอคาโกโก โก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 ฝาคือโฟมากโตตะเกียโกขโยขโยอาลามาคานาตีหัวโกโกเตมาสโลก็เอาโกมาโม มาโมมาโมมาโม โฟโตโฟโตโซโซโกกระโดดขโยขโยโคกระโดดขโยขโย โมโมโมโกโมโก โมโกโมโกโมโกซาโคชิโรอายิโนโมโตเบื่อขี้แกป่าแกหมูแกนกได้มาจับโกขโยขโย จับโกะมันก็เมื่ออ่อนล้าปวดแข้งปวดขาหน้ามือเปโลโกเทวดาหรือว่าผีตาโกขายาวตาโต บางตัวเราก็เหมือนคางโค คางโคคาโคคาโคบรี นี่ก็โตเรียกก็โตเรียกก็โตฝาคือโฟมากก็โตเรีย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 กก็โตฝาคือโฟโตมาโคโดโคปาปะหาจะเตโกกูโมเมื่อฟ้ากิพิซาตาโคตะกีโมโกโอโออร่อยดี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  กีมาทากีโก โอโอ โอโอ กีโกอร่อยจริงๆนะ มากินด้วยกันนะ โซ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 โคกระโดดขโยขโยโคกระโดดขโยขโย จะโกะมันก็เมื่ออ่อนล้าปวดแข้งปวดขาหน้ามือไปโลโกเทวดาหรือว่าผีตาโบกขายาวตาโต บางตัวก็เหมือนคาโค คาโคคาโคคาโคฝาคือโคมากระโตเรียกกระโตเรียกกระโต เรียกกระโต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 ฝาคือโฟมากระโตเรียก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 กระโตฝาคือโฟโตมาโคโดโคปากหาจะเตโกกูโมเมื่อฟ้ากิพิซาตาโกตะกีโมโกโอโออร่อยดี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  กีมาทากีโก โอโอ โอโอ อร่อยจริงๆนะ